อย่าลืมเลย อยู่ข้างใน
ใส่กล่องให้ตาแน่นะ
คือว่ามีเสียงเว้า
บ่บ่
เอา ยำบักแตกจั่วจั่วอยู่
โอ้ยก็จักสิบอกหยังกันเนาะมันก็บ่พามาเบิ่งสวนบักแตง นี่ ขายก็ขายซื้อก็ซื้อแลกก็แลกแลกเก่าก็แลกแลกเกียร์ก็แลก
ว้าย
ลงลงแล้วก็ปักหมุด
เอามายังล่ะเกีย
ลงแล้วก็ปักหมุดให้ข่อยนำเด้อ
อืม
บ้านสามแยกผู้ก่อย เมื่อเขามาซื้อ
ก็มาโฆษณาที่ล่ะ มาโฆษณา
โลละหกเจ็ดบาท
แม่ตามก็ตายเลย
โฆษณาให้แน่
มันพอดีเก็บแล้วบักแตงจน
เมื่อคืนเช้าโอ้เมื่อคืนค่ะ
อืม
แทบจะสวนอย่างก็
มาจ้างเก็บบ่
เก็บข้าวเดียว
ห่วยอยากจะเสียเงินตึง
พอแล้วหนีบกลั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 บข้าวเดียวทันเดียว
โอ้เอาหนีบเอา
เออกันใจหนีบเอา กับกับกับ โอ้บ่ได้เบียกของมันตอนแรก
ลงทุนนี่หลายปานใดลงทุน
สองพัน
นี่บ่
ลงทุนสองพัน
อันจักคว้างนี่ลงทุนสองพันนี่
สาม สามสี่สิบสองสิบสามล่อง
อืม
สิบสามล่อง
ลงทุนสองพัน ฉีดบ้านฉีดยาอยู่บ้านขามาหลอกมาแรง
กะฉีดอัน ฉีดอันปุ๋ยปุ๋ยเกต
อืม
ปุ๋ยเกต
เออ
กับอัน กับอีหยังเกาะอันอัน ยาชีวภาพน่ะนะ
อันฮอร์โมน
อันเออยาชีวภาพอัน เขาเฮ็ดจากอีหยังเกาะใบใบสะเดากับใบยาสูบว่าซั่น
เออ
ขาหนอนขาแมลงเต่าทอง
แมลง อืม
ชีวภาพได้
โอ้ลงทุนสองพัน
ลงทุนสองพัน
อืม นี่นี่ก้นมันเหี่ยวเลยนี่ เขาเก็บแล้วนี่ วิธีเก็บนี่สังเกตเบื้องก้นมัน
โอ้ยนี่มันจะเหี่ยวเลยนี่เห็นมันไว้หน่อยๆ
โอ้ย หลายครับ
เขาอยากให้เจ้ามาเห็นในช่วงเก็บใหม่ๆเนี่ยอุ้ยออกมาเก็บจนอ่อนซ้อน
ที่ไหน
เออ
เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
เออ
ออกไม่ไหม
เอออันนี้มันอยากบานแน่แล้วมันขาหน่วยสีได้บานจุ่มเทิงสีได้สีออกบาน
เออ เออ
จุ่มดูลุมมันเบิดแล้วหน่วยดีมันนี่ จุ่มเทิงสีออกบานรอบสอง
โอ้นี่มันรอบสองแล้วบ่นี่
เออเนี่ยมันสีรอบเดี๋ยวรอบสองบาน
โอ้
จุ่มปอกแรกมันเบิดแล้วน่ะมันลาน่ะ
อืม
วีมาใส่เก็บรอบสองบาท
ฟาดโกเนี่ยเขาก็ซื้อมาสิ
บ่มีเงิน
มันแพงกว่านั้นเหรอ
ห่วย โทรเอาก็ได้เขาส่งฮอดบ้าน
ฟาดกู
โอ้
หกร้อยห้าสิบ บุญมาพันดวงเด้อโทรศัพท์กะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่ง
จะได้อีหยังเนาะ
ส่งฮอดบ้าน
สิได้อีหยังเนาะนี่โฆษณาให้เขาเจ้า
ฝาก ฝากครับฝากฝากว่าในห่างบุญมาพันดวงนะครับ อู้ยได้ผลผลิตดีครับนี่โฆษณาให้แล้วนี่
แปดเก้าดิ
ส่งฮอดบ้านเลย มันก็พอปลูกอยู่ล่ะผู้ใดอยู่บ้านอยู่ซองเนาะ
ก็ปลูกอยู่
เออกำไรชีวิตกับซ้ำนี่แหละ
ว่าได้ขายก็ได้กิน
เออ นี่แหละเขาว่ากำไรชีวิตอยู่กับผักกับหญ้า
ก็มาหดให้ซุมื้อซุมื้อ
ผมก็ว่าจะเห็นเจ้าเนาะ
มาหด มันเด็ดน้ำข่อยซุมื้อแล้วบัด ให้ค่าแรงเป็นอันบักแตง
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเหลือเฟือได้แบบนี้เดี๋ยวจะไปซื้อบางมาเลี้ยงแล้วสัน
จังน้อยกับบักพริกก็ออกจังน้อยกับบักแตงก็ออกบักเขียเทศออก
เออวันนั้นล่ะคนสิได้เก็บซอยวันนั้นล่ะสิได้เก็บอันได้เงินเนี่ย
อืม
เป็นลูกจ้างแล้ววะสมัครงานก็จะปานนี้วะ
บักพริก บักพริกบักเขีย บักแตง
หยาบ่ได้ลกจักเที่ยวเองคือหลาย
บ่คือบ่เอาอันนั้นมาสีด
อืม
ยาฆ่าอันเอียงนอนดินเอียง
เอา
อืม
เสียนดินนะไหม
อันที่เพิ่นเว้านี่เพิ่นก็ข่าวเด้
เสียนดินนะ
ยามักเพิ่นนั่น
นี่แม่มันติดดินนี่เห็นบ่นี่นี่นี่มันติดดินอยู่นี่
นี่มันติดดิน
ที่สร้างมันมันอันนี้หลายมัน
ดอกมันเหี่ยวเลยเก็บได้ดอก
โอ้มันหนักมันหนักหน่วยสมบูรณ์เนาะ โอ
สามหน่วยอู้
้
โอ้ก็อยากให้เจ้ามาเห็นช่วงมันเป็นนั่นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ย นี่มันอยากบางคักแล้ว
เออ
เย็บมือแรกได้บักแดงสิบ โอ้รอบรอบที่สองได้บักแดงสิบห้าเข่งสิบสองเข่ง
โอ้
มันต้องจัดอันนี้อยู่เรื่อยด้วยนี่
จับเกลือขึ้น
เออ
มันเพราะว่ามันแตกข้านออกมา
เอาหลัก เออเอาหลักมาฝังอีกนี่มันหนัก
มันแตกข้านออกมาก็จับ
นี่ หลักมาฝังอีก
มันหนัก
หนัก
หลักมันห่าง
อืม
บักแตงก็บ่อยากขึ้นเที่ยได้นะ เขาจับขึ้นไปอะไรก็ยังโผล่ลงมาอีก
บ่มันอันอันนั้นมันบ่นี้
ล่มล่ม
อันโตจับจับอันนี้นี่นี่นี่อันนี้มันนี่ คล้ายๆว่ามือมันนะ
โคตรน้ำวันนี้แล้วบักแตงคือ
บ่โคตรหด หดแห้งแห้งดีเพิ่น
มัก
มากน้ำอันนั้นบ่หดมือเว้นมือนี่โอ้ยเงา
ห้องน้ำเนาะ โอ้ กระแดดเนาะ
นั่นนั่นด้วยน่ะมันแก่มันแก่เด้น่ะบิดไหมเออ
โอ้คือหน่วยใหญ่เหรอวะ นี่บ่ นี่นะเข้ามา
อืม อุ้ย
แต่มาแก้
เก็บไปขายแต่ละมื้อ ไปเจ้าไปเห็นหน่วยบักแตง
โอ้ ตำบ่ได้แบบนั้น
จำบ่ได้
เขาเจ้า มันบ่แก่เด้ บักแตงมันพันเนื้อตัว
อืม มันมันยังอ่อนอยู่แต่ว่ามันหน่วยไง
อืม
เออ
แตงพันเนื้อ
พันนั่นคล้ายๆว่าพันเอียงก็อินโดอินโด ถ้าเป็นคนกะพุ่นนาอันเอียงก็ดำๆมันนะ
นี่กู
นี่โก
ดับไม่
ทั้งเอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยพ่อได้ทั้งไงทั้งยาว
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวพุ่นอ่ะ
จังไดเนาะทั้งไงทั้งยาว
เห็นบ่บันมันสิเริ่มออกมาเพิ่ง เพิ่งเพิ่งเมื่อวาน
แต่สิต้องหน่วยจังสั่น
กอกสอง ชุดแรกออกพื้น
นั่นน่ะเจ้าสันงาม
อืมมันสีหอยสั่นมันต่อไป บ่หน่วย หน่วยหน่อยต้นต้น ต้นไต่ออกห้องสีบนห้อง เน่า
จักมือได้เก็บผลผลิตปลูกใหม่ๆนี่
เดือนเพิ่ง
มันเน่าทั่วเด็ก
โอ้ประมาณ สี่สิบห้ามื้อ สี่
เดือนครึ่ง
โอ้สี่สิบห้ามื้อนี่ได้เก็บผลผลิต ล็อกแรก
ก็ดี
แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่า มันสิเบิด
แมน
โอ้
เอาต้นไหนจะคือว่าจับขึ้นเอา
ไปหามันบ่อยากถึงถ้าลังอันกับมันก็หักลงไปได้บันคันสิจับขึ้นมามันก็ขาดเลย
เออมันอ่อนดิ
มันเหลียมันหักออกมันเหลียน้อยๆมันก็ขาด
คือว่าเอาคุณอืออือมาปลูก
หรือปลูกคือปูน
โอ้
โอ้คุณอือนะ
บอกไปตักใส่
ปลูกอยู่ให้หน้าให้ไงคือปลูก
แบบบักพันนั่นสามสิบโลนะ
คุณอูปลูกปลูกปลูกหนังขี้ข้างข้าง
ขายยากเว้ยบอกพัน
ปลูกคุณอือปลูกบักโม่
เออ
ปลูกบักฟัก
เออ
ปลูกบักแตงไทย
สารพัด
โอ้
แต่ว่าจะสิได้ผลก็ได้ผล เพราะว่ามันแข็งแรง
ฟัดโกเด้
เกี่ยวอย่างมันแห้งแล้งกับฟัดโก
บุญมาพันดวงเลย
เอามันแห้งมาแล้งเกี่ยวอย่างกับฟัดโก
อาหารเสริมพืช
เอา
สูตร เข้มข้น
มันแห้งมาแล้งมันต้องมีน้ำตัวอีพอ
ฝากถึง ในห่างบุญมาด้วยครับ
ฝากอีกแล้ว
สปอนเซอร์ก็ส่งมาให้เนี่ย โฆษณาคักหลายคลิปนี่
ต้องใส่ดิ
เดือนละร้อย
ส่งฮอดบ้าน เขียวเบิดทงยังว่าอยู่ดิ นี่นี่มันบ่ได้ผลผลิตเห็นบ่นี่
นี่อะไรนะ
เออนี่มันเป็นมังงอมังงอง
เหี้ยตาย
เออ
มันกำลังปรุง
ให้มันกินหลายๆก่อน อันนี้มันสีเน่าตัวอ่าน
บ่มันตั้งกันนี่มัน ลกทิมร้อนนั่นน่ะ
อันนั้นเดี๋ยวสีออกดอกขึ้นเนี่ย
บ่เขาแต่ก็ตัดทิมร้อนเพราะมันเป็นโรคเด้นั่น
มันบ่ได้เป็นโรคเที่ยงขาด
ฮะ บ่ โอ้ที่ว่าจับขึ้นนั่นนี่นะ
อืม
โอ้ จับขึ้นห่าง มันบ่ขึ้นห่าง
ก็แตกข้านออกนะ
มันบ่มาคาง
อืม
มันเป็นสาวชนบท
ว่าจะโลกมากถึงเลย ตายแล้วไม่หมดเลย
เขาว่าเสียแล้วผู้หดการปักแตงกับผู้ปลูกเขาว่าเสียแล้ว
ยังคือบ่เชื่อเนาะ
เขาว่าเสียว่าใส่ชุดอัน ใส่ชุดไปเที่ยวแล้วมาหดสวนมา
โอ้ยคนมีเงินแต่งตัวจังไดก็บ่น่าเกลียดดอก
ว้าวสะใจพอใจมากๆ
ว่าเจ้าคือเว้าดี
โอ้น้ำตลกว่าได้แต่ว่าหันว่ามีเวทีขึ้น
ข้านมัน หมากกับข้านหน่อย อืม เจี้ยนหน่อย
บักแตงดอเนาะ มันก็คือดอคือคนคือลูกคือหลานเฮานั่นล่ะ
อยู่ร้านไทยล่ะ
ลูกหลานหมู่เฮานี่ล่ะ เออ
สารเด้อโอ้ยมันแบบนี้ลูกที่หลาน
เอ้ย
โอ้ย
อย่าบ่แฮงอย่าบ่แฮง
ออกอากาศได้หนิเด้อ อันนี้ย่ำได้มันสิงามคือหมู
งามดอกนั่นสิล่ะ
แต่ว่าหันออกหน่วยมันบ่พอได้เจ็บหรอบ่
ได้เก็บหลายเลยเด้
เขาเอิ้นบักแตงพันธุ์หยังนี่
โลตัส
ฮะ
โลตัส
แบบโลตัสห่างนี่บ่
บ่พันซื้อพันน่ะพันโลตัส
โอ้ก็ว่าห่างซื้อของนี่ห่างสรรพสินค้า
บ่พันโลตัส
โอ้พันโลตัส มันมีหลายพันบ่บักแตงนี่
หลาย
อืม
มัมมี่
อันอันเหลืองๆนี่บ่ในเท่า
ไหนมันถือแดดซื้อๆได้นั่น
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
มันเหลือ ถือแดด
เอาฝากฝากฝากที่อยู่ฝาก
ตากที่น่ะเจ้าเว้า
เอาก็ฝากตัวบ้าน
บ้านสามแยกภูกอย
ครับมันซับแยกผู้ก่อยนะครับเด้อผู้ใดสนใจ เออบักแตงสดๆใหม่ๆหอมๆหวานๆกรอบๆจากสวน
คุณลากไว้คุณ
เจ้แมมสามแยกผู้ก่อยนะครับ ติดต่อเฟซได้ทาง ซื้อเฟซ
เอาเอาเฟซเอาเอาเบอร์โทรโลด
ห่วยเอา
เฟซหาลังเทียมันบ่ได้เล่น
เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่ หกเจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าเก้า
ครับผู้ใดบ่เข้าใจก็รีเบิ่ง แล้วก็ อุดหนุนเพิ่นนะเด้อครับเพิ่นขายตามตลาดนัดอำเภอไทยเจริญแล้วก็ ตำบลสมพอนะครับสีแก้ว
ไปขายคนเลยเนาะ
แถวนี้ละครับสวัสดีครับ